สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ ก็จะเชื่อมเชื่อมรักแร้แล้วนะคะ ใครที่ ยังไม่ได้ขนาดของเราตรงนี้นะคะ ก็คือลองวัดดูอะลองลองเชื่อมดูนะ ว่าได้ขนาดของเราหรือยังจาก มุมตรงนี้มาถึงตรงนี้ค่ะ ถ้ายังไม่ได้ขนาดก็ หมายความว่าก็ถักตามคลิปนี้ไปก่อนกับก้อยนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ต้องเชื่อมรักแร้คุณก็ เออก็จะอาจจะถักลงไปให้จบลาย ลายนี้ก่อนแล้วก็ เออ ค่อยมาเชื่อมรักแร้ก็หมายความว่าก็ค่อยย้อนกลับมาดูคลิปเชื่อมรักแร้ในคลิปนี้ ถ้าได้ขนาดของคุณแล้ว นะคะ อันนี้ของก้อยก็ได้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะ เอ่อเพิ่มลายใต้รักแร้ด้วยค่ะ มัน ถ้าลงไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะใหญ่ไปนะคะ ก็คือ ก็เลยว่าจะเชื่อมที่ แถวนี้นะคะ หลังจากที่ ปิดลายนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มต้น เชื่อมที่มุมเลยไหม ไม่เป็นไรนะ ก็ก็ก็ไม่ได้ตัดด้ายออกนะคะ ไม่ได้ตัดด้ายออก ก็เดี๋ยว ถักเชื่อมข้ามไปเลยแล้วกัน เวลาจบก็โซ่สามแล้วก็ลงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลงด้านล่างปิด ลายใบด้านล่างได้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ขนาดก็ยังไม่ต้องเชื่อมนะคะ ก็คือถักถักตามก้อยลงไปก่อนแล้วก็ค่อยย้อนกลับมาดู วิธีเชื่อม นะคะ ในภายหลัง ก็คือถักให้จบลายนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเออเชื่อมในลายต่อไปได้ ต่อไปในแถวนี้ของก้อยนะคะ ก้อยจะล่นให้จุดเริ่มต้นเข้ามาอยู่ด้านด้านใน เอ่อหลักแรกตรงนี้ค่ะ ก็จะโซ่หนึ่งก่อนเนาะแล้วก็ลงในโซ่ที่สองแบบนี้ โซ่ที่สาม แล้วก็จะอ้อมหลักตรงนี้เลยนะคะ หลักแรก แล้วก็หนึ่งสองสามนะคะ สาม สี่ ห้า หกนะคะ ก็จะซ้ำตัวหกแถว เอ่อหกหลักค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองค่ะ สาม สี่ ห้านะคะ แล้วก็ หกค่ะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โซ่สามไปนะคะ ตรงโซ่สามตรงเนี้ย เดี๋ยวตรงกลางตรงนี้เราจะลง เอ่อลายใหม่ของเรานะ ก็ข้ามมาตรงนี้ได้เลย สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก แล้วก็โซ่สองไปนะคะ ก็ลงตามหลักที่มีก่อนนะคะ มีหกหลักก็ลงไปเลยหกหลัก ตรงนี้ก็เป็นโซ่สามข้ามไปเลยค่ะ สองค่ะ สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ โซ่สอง เดี๋ยวไปเจอกันที่มุมเลยนะคะ ถัก ถักไปจนถึงมุม เออ เดี๋ยวเราจะเชื่อมข้ามไปนะคะ จะเอกันตรงนั้นเลยเนาะ ตัวนี้ก็อ้อมหกหลักไปปกติค่ะ พอมาถึงใต้รักแร้นี่นะคะ ก็ อืม มาถึงลายสุดท้ายตรงนี้นะ ลายตรงมุมเนี่ยนะคะ ลงให้เรียบร้อยนะคะ หกหลักแล้วก็โซ่สามมานะคะ แล้วก็ ตรงนี้คุณก็มาถัก เอ่อ ในมุมเนี่ยให้มันได้หกหลักก็คือตรงตัวมุมเลยนะคะ หลักตรงมุมเลยนะ หนึ่ง สองนะคะ แล้วก็ลงตรงกลางอีกสองหลัก สาม สี่นะคะ แล้วก็ ห้านะคะ แล้วก็ หก อย่างนี้นะ ได้มาหกอย่างนี้นะคะ ลงตรงมุมให้มันได้หกนะคะ แล้วคุณก็ เอ่อ หนึ่ง สอง โซ่สองไปนะเว้น แล้วก็ ต่อไปในแถวต่อไปมันจะใช้ เอ่อ รวบใช่ไหม ตรงนี้หกไปแล้ว เราก็ สองแล้วนะ ห้า เอ่อ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ได้เจ็ดแล้วนะคะ เจ็ดแล้วปุ๊บ ตรงนี้เราก็จะ เป็นโซ่สามต่อ เอ่อ เจ็ดไปแล้วนะ เจ็ดก็แปด เก้า สิบนะคะ สิบแล้วนะคะ แล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ เท่ากับว่า เราจะใช้โซ่ทั้งหมดนะคะ เอ่อ สิบห้าหลัก สิบห้าโซ่ค่ะ ไม่ใช่ สิบห้าโซ่นะคะ ถ้าจะเป็นห่วงก็ น่าจะได้ที่ สี่ห่วงนะคะ แล้วแต่นะ ก้อยก็ข้ามไปที่ สิบห้าโซ่แล้วพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ เชื่อม